สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ อยู่เมียนมานะครับ
បាននេះនោះបានបានលាកដូចលាកមកដែរលាកនោះហើយបាទធនគេខាញ់ចាក់គេថាមកពីដីភក់មកអាចពុតលើអីមួយវាពុតលើ
ទៅអើយទៅ
เออនោះហើយ
បើចុះ នេះ
ឃើញ ថាយក
អេអានេះទៅកលអានោះទៅ
នោះយកឈើកលនេះយកមែនយករងទៅបាន
ទៅណាលោកគ្រូ
កំទូនោះហើយទៅហ៎ឡាទេទូអាខ្នោះនោះនោះទឹកខ្នោះ
นี่เคยเปลี่ยนไหม
ធ្វើ នេះធ្វើនេះដល់
อันนี้เคยเปลี่ยนมายัง
នោះ
อืม
លឿនហើយ
เปลี่ยนมาแล้ว
លឿនមកឈុតហើយ
กี่บาท
អឺតែពុននៅ
นี่นะครับ เขาเรียกอะไรนี่
ตัวเดือน
ตัวเดินมันอยู่ข้างหน้าไม่ใช่มั้ง
นี่อันนี้สเตอร์ผมจุด
อ๋อเขาเรียกตัวเดิน
เออ
ขาด
ចុះមិនរែសិនតិច
เดี๋ยวเราจะถอดแท็กออกนะครับ เพราะว่าตัวเดิน ข้างหลังมันขาด
ទៅទៅខាត់មក
เอานี่นี่
បាក់តានេះ
ครับงานเขา โอ้ลูกปืนแตกหมดแล้ว อะไรอย่างนั้น
บ้าว่าเนี่ยมึง
ចេញបាន
บ้าว่าเนี่ย
<laughs> อะไรละเงะละเงาะอย่างนั้น เหมือนคนเคลียร์เลยอ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอด ปลายแท็กออกก่อนเพื่อจะเปลี่ยน
สั้นไอ้มาสั้นไอ้เยอะบูดผมเลย ก็บูดผมดักเจ็บมาเตะ ดีแค่ตอนนี้
គ្រូ
ดูแล้ว
យាយមិនស្ដាប់
ហើយទៅនេះនេះអាចឈើក្រោយនេះវានឹងដួល
อืม
មើលគេខំមកក្រុម
ขายันมันจะล้ม
មកទៀតមក
โอ้มันจะล้มแล้วนี่ ต้องค้ำข้างล่างก่อน
ลื่นนะอยู่เลยถูก
นี่ครับ
មើលផង ណូ
สันสันเบียร์สันเบียร์สันใจมุน
ไม้มันเอียง มันต้องหนุนตรงกลางมันแหละ เออ
ដល់ ទៀនដល់
เบียร์
ណូ រត់រត់ទៅមុខទៅ
เออ
វីវីរត់វីវី
เนี่ยไอตัวค้ำเนี่ยมันเคลื่อนตาม
ត្រយសិនវ៉ាไอ้มูเนี่ยเอ้ยត្រយทำไมวะ เออยกข้างหลังไม่นู่น นี่รองตัวเฮ้ยนู่นทานเนี่ยนู่นตรง พี่อยู่นี่ฮะไม่เชื่อไหม
เราจะเคลียร์ ใบแท็กออกก่อนนะครับ
ខ្ញុំខ្ញុំខ្ញុំកាយទូ
นี่นะหนุนไม่แรงหัวท้ายแล้วก็ งัด ตัวยางตัวแท็กออก
พี่เสือเลยพี่มาเลย พี่มาเลยพี่มาโบกเลย เอา
ดันดันดันหมดเลยดันหมดเลย
ดังดังมาข้างหลังเอ็นหน่อย
ตีลกาเลย
เปียเบิร์ด
ตี
แกได้แกพอด่าเลยจนกระโดดทิ้ง มือทวนเพาะนู่น
ประกาศจริงตัวใหญ่
หนักไหมนี่เหมือนไม่ค่อยหนักนะ
ใหญ่ละมันกำลังทำเบื่อไม่ค่อยนั่ง
ตัวเล็กละมัดเลยทีนี้
ว่าให้นี่เป็นนั่นนี่เพิ่นนี่พักพักเลย
นี่นะครับตัวจุดที่มันเสีย
เยอะเยอะ
เยี่ยมเยี่ยมเตรียมลายดี
โคกเราเรา
ไอ้เมื่อบะหมดดี
บะเฮย
บะหมดดี ไปหมดดีโอ้ไปดูปืนมันดี
ดอกสกีเลย
ได้ซื้อจีน่าซะเลย
เปลี่ยนลูกพี่เปลี่ยน เบอร์ดังมัน
ฮะ
ดังมัน
ให้รถมึงซัน
พี่บอลนี่
นะ
เบอร์ดังมัน
เบอร์ตังมุน ตายนาบ้านเนาะเบอร์มันจนเบอร์มันจนน้องเสรา
เตียนอะไรอ่ะ
ฮะ
มันตั้งเตียนอะไรอ่ะมาเอาอยู่จุด
ดิ้ง
จนมาจุดได้จ้ะ
เออก็จอดตื่นนะ
สิบสิบสองว่ะนี่ลูกพี่
นี่นะตัวนี้นะครับที่มันขาด
สิบสองพี่
ยี่สิบสอง
เดี๋ยวเราจะทำการรื้อออกก่อนนะครับ
อันนี้ถ้าจะเชื่อเรานี่ถ้าได้เตรียมเนาะปัญหาเลยแม่นนะ
นี่ก็ปัญหาอะไรไม่เคย